สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาดูดวงชะตาให้ทุกๆท่านนะคะ ดูจากหนังสือตำราพรหมชาติค่ะ เราจะเริ่มดูตั้งแต่เดือนห้าหรือเดือนเมษายน หรือคนเกิดราศีเมษนะคะ ถ้าราศีเมษถ้าเป็นชายท่านว่ามีสติปัญญามาก ถ้าเป็นหญิงท่านว่ามีทรัพย์สมบัติมาก ลักษณะประจำตัวท่านผู้เกิดเดือนเมษายน ท่านผู้เกิดเดือนนี้เป็นคนชอบสนุก สนานชอบการพนัน ใจนักเลงกว้างขวาง ไม่ค่อยชอบทำงานเอาแต่เล่นเป็นกำลัง มักเป็นคนเจ้าสำราญชอบเดินทางท่องเที่ยวไปแสวงหาโชคต่างถิ่น คนที่เกิดที่นี่มักจะ ไป ดีมีฐานะที่อื่น อันหนึ่งแต่ชาติผู้เกิดเดือนนี้ มีผิวเนื้อดำแดงจึงต้องโฉลก จะได้เป็นใหญ่ เพราะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชู คบมิตรคนผิวเดียวกันจึงจะดี ถ้ามีบุตรหญิงก่อนดี หากมีบุตรชายก่อน มักไม่ได้เลี้ยง มักเก็บเงินทองไม่ค่อยอยู่ ชอบแต่งตัวมาก เป็นชายท่านว่าจะมีสติ ปัญญารับราชการดี เป็นหญิง ท่านว่าจะมีคู่ครองและมีทรัพย์สมบัติมาก จบคำทำนายสำหรับคนเกิดราศีเมษเพียงเท่านี้นะคะ ต่อไป คือคนเกิด ราศีพฤษภ ค่ะ คำพยากรณ์เดือนหกหรือคนเกิดราศีพฤษภ ถ้าเป็นชาย ท่านว่ามีอำนาจวาสนา ถ้าเป็นหญิงท่านว่าจะได้เป็นนาง เป็นนางพระยา ลักษณะประจำตัวท่านผู้เกิดเดือน พฤษภาคม ท่านผู้เกิดเดือนนี้เป็นคน เคร่งขรึมพูดจาสุภาพเรียบร้อย นิสัยอ่อนโยนคบคนได้ทุกชั้น เป็นคนมีอำนาจวาสนา ทำกิจการใดๆมักก้าวหน้าไปด้วยดี แต่มักเป็นคนที่อิจฉาริษยา ของคนอื่น คนอื่นๆ ร่วมงาน ส่วนผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาให้กำลังใจและสนับสนุนดี รับอาสาเจ้านาย เป็นคนเป็น เป็นเยี่ยม ทำอะไรเพื่อประโยชน์ส่วนรวมไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย เกียรติยศหรือเสมอ เกียรติยศมีเสมอตัว อันหนึ่งชะตาผู้เกิดเดือนนี้ถ้ามีผิวขาวรูปร่างสูงโปร่งจึงจะต้องโฉลกศัตรู เป็นคนผิวเนื้อดำแดง ร่างผอมบาง เป็นชายท่านว่าจะมีอำนาจวาสนาวัยเด็ก อาภัพลำบาก ยากจน วัยกลางคนขึ้นไปดีมาก เป็นหญิงท่านว่าเป็นแม่ศรีเรือน จะมีสามีมีอำนาจ วาสนามียศถาบรรดาศักดิ์ จบไปสอง ราศีแล้วนะคะ คือราศีพฤษภ ต่อไปค่ะจะเป็น คนเกิด เดือนเจ็ดหรือราศี เมถุน ราศีเมถุนเป็นชายท่านว่ามีทรัพย์สินเงินทอง เป็นหญิงท่านว่า เป็นผู้ดีแต่อาภัพคู่ ลักษณะประจำตัวท่านเกิดเดือนมิถุนายน ท่านผู้เกิดเดือนนี้เป็นคนรูปร่างดี มีเสน่ห์เจ้าชู้ มากคู่หลายผัว หลายผัวหลายเมีย ไปอยู่สารทิศใดมักมีคนรักใคร่ เอ็นดูเพศเดียวกันมาก อิจฉาริษยาเป็นศัตรู เพศเดียวกันมัก อิจฉาริษยาเป็นศัตรู มีศิลปะในการพูดจาเอาใจใส่คนอื่น เอาใจคนอื่นโดยเฉพาะเอาชนะใจต่างเพศได้ โดยง่ายวิธีการคบหาสมาคมกับผู้ใหญ่และสังคมทั่วไป แต่เย่อหยิ่งในเพศเดียวกัน กับเพศตรงข้ามมักมีศิลปะในการเอาอกเอาใจเจรจาอ่อนหวาน รักสวยรักงาม พิถีพิถันในการแต่งกาย อันหนึ่ง ชะตาผู้เกิดเดือนนี้ทายว่าเป็นคนผิวเนื้อสองสี ไม่ขาวไม่ดำนัก รูปร่างสันทัด คน มีบุตรหญิงก่อนไม่ดี มีบุตรชายก่อนจะได้สืบสกุล ศัตรูเป็นคนตาเหลือง เป็นคนตาเหลือก พอง เป็นชายท่านว่าจะมีทรัพย์สินเงินทอง เจ้าชู้มักมากในกามารมณ์ เป็นหญิง ท่านว่ามีเงินทองสุภาพเรียบร้อย พูดน้อยแต่มักอภัพ เนื้อคู่หรือหรือมากชู้หลายคู่ครอง จบอีกราศีแล้วนะคะ ราศีที่สามแล้วค่ะ ต่อไปราศีที่สี่ คำพยากรณ์เดือนแปดหรือคนเกิดราศีกรกฎ เป็นชายท่านว่าเกิดมาอาภัพสบายเมื่อวัยชรา เป็นหญิงท่านว่าไร้ญาติขาดมิตร ลักษณะประจำตัวท่านผู้เกิดเดือนกรกฎาคม ท่านผู้เกิดเดือนนี้เป็นคนพูดจา เหลาะแหละไม่แน่นอน ไม่สู้จะ รักษาคำพูดขี้หลงขี้ลืม เป็นคนไม่ค่อยเอางานเอาการ นักชอบเที่ยวเตร่สอนคนอื่นในสิ่งที่ตนปฏิบัติไม่ได้ชอบเผชิญโชคในการเดินทาง ไกลเกิดที่นี่มักได้ดี มีถิ่นฐานที่อื่น ไม่ชอบ คบหาสมาคม มักชอบเพื่อนฝูงที่มีนิสัยเลว มักแสดงตนเป็นคนร่ำรวยทั้งๆที่ตนเป็นคนตกยากเข็ญใจแม้จะเกิดในสกุล ร่ำรวย ก็มักจะลำบากกายใจเป็นประจำ อันหนึ่งคนเกิดเดือนนี้มีผิวเนื้อดำแดง จึงจะดีรูปร่างเล็กเป็นคน มีฐานะปานกลาง คบคนผิวเนื้อเดียวกันจึงจะดี มีบุตรชายก่อนดีมีบุตรหญิงก่อนมักอาภัพศัตรู เป็นคนผอมสูง ตาเหลืองเหล่ เป็นชายท่านว่ามักชอบคุยโอ้อวดเก่งแต่ปากไม่เอาจริง ท่านว่าไร้ญาติขาดมิตรหวังพึ่งใครๆได้ยาก จะมีคู่ครองที่โมโหร้ายเหี้ยมโหด ทะเลาะวิวาทกันเป็นนิจสิน จบแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิด ราศีกรกฎค่ะ ต่อไปราศี เกิดราศีสิงห์ คำพยากรณ์เดือนเก้าหรือคนเกิดราศีสิงห์ เป็นชายท่านว่ามีทรัพย์มาก เป็นหญิงท่านว่าใจบุญใจกุศล ลักษณะประจำตัวท่านผู้เกิดเดือนสิงหาคม ท่านผู้เกิดเดือนนี้เป็นคนมีอำนาจ วาสนามากชอบอาสาเจ้านายทำงานไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยคดโกคดโกงใครไม่เป็น ชอบทำงานเอาเกียรติซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงานเป็นที่รักใคร่ ของผู้ใหญ่รักษาคำพูด มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูเกิดที่นี่มัก ไปได้ดี อยู่ในถิ่นอื่นใจคอกล้าหาญพูดจาผงผาง ไม่ค่อยถูกหูใคร ไม่หักหลังเพื่อนฝูง โกรธง่ายหายเร็วเอาจริงเอาจังต่องานกินเกินไปบางครั้ง ไม่สู้จะสนใจกับใครๆ ไม่ชอบง้อ ไม่ชอบง้อง้อด้วย อันหนึ่งคนเกิดเดือนนี้มีผิวขาวเหลืองจึงจะดี เป็นคนเลี้ยงตัวเอง จะได้เป็นที่พึ่งของพี่ของเป็นที่พึ่งของญาติพี่น้อง มีบุตรชายก่อนดี มีบุตรหญิงก่อนมักเดือดร้อนศัตรูเป็นเพศตรงข้าม ผิวขาวเหลือง เป็นชายท่านว่าจะมีเนื้อคู่เป็นคนต่างชาติ ผิว ผิวขาวรูปร่างใหญ่ ปากจัดงอนเก่ง หึงหวง เมียเป็นเยี่ยม แต่เป็นแม่บ้านที่ดี เป็นหญิงท่านว่าจะมีสามีที่มีโชควาสนามีทรัพย์ใจบุญสุนทาน จบแล้วค่ะ คนเกิดราศีสิงห์ ผ่านไปกี่ราศีแล้วเนี่ย เมษาพฤษภามิถุนาสิงหา ผ่านไปห้าราศีแล้วค่ะ ต่อไปราศีที่หก ราศีที่หก คำพยากรณ์เดือนสิบ หรือคนเกิดราศีกัน คนเกิดราศีกันถ้าเป็นชายท่านว่ามียศถาบรรดาศักดิ์ ถ้าเป็นหญิงท่านว่าไร้ญาติอาภัพคู่ ลักษณะประจำตัวท่านผู้เกิดเดือนกันยายน ท่านผู้เกิดเดือนนี้เป็นคนอาภัพ โชค ขาดผู้อุปถัมภ์ค้ำชู ต้องเลี้ยงดูตัวเองมีความลำบากแต่เยาว์วัย จะได้ดีเมื่อวัยกลางคน มีนิสัยเจ้าชู้มักมากในกามารมณ์ พอใจในกามคุณหลงไหลในต่างเพศ ไม่เลือกลูกเขาเมียผัวใคร พูดจามักหยาบคายลามกมีความจริงใจและศีลธรรม บ้างไม่ยอมเอาเปรียบใครและไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบตน อันหนึ่ง คนเกิดเดือนนี้มีผิวเนื้อดำแดงจึงจะต้องโฉลก คบคนผิวขาวไม่สู้ดี คบคนผิวเดียวกันไม่เอาเปรียบกัน มีบุตรมักหัวดื้อ เป็นหญิงก่อนไม่สู้ดี เป็นชายก่อนมักหัวดื้อ ทำอะไรใจร้อน ความคิดมักไม่รอบคอบ ไม่สุขุม เจ้าปัญญา มีความคิดริเริ่มดี เป็นชายท่านว่ามักมาก คู่หลายเมียหลงไหลในกามารมณ์จัด มีเสน่ห์แรง มีเสน่ห์คารมคมคาย เป็นหญิงมักอภัพเนื้อคู่หาดีไม่ได้หาได้ไม่ดี จบไปแล้วค่ะ หกราศี คลิปนี้ ดูแค่หกราศีก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยเป็นกำลังให้ใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ